อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย
ก็คันนี้นะครับเข้ามานะครับ เอ บี เอส เสีย ก็เบื้องต้นนะครับ ติดโค้ด สี่สอง นะครับ อันนี้เราก็แก้เรียบร้อยครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ล้อหน้านะครับ อ่านสัญญาณไม่ได้นะครับ ผมก็ย้ายเซ็นเซอร์มาจับล้อหลังนะครับ อ่ะ จับล้อหลังมันดียังไงครับ หนึ่ง ตั้งล้อลอยนะครับ เซ็นเซอร์จะไปจับล้อหลัง โดยที่ล้อหน้าไม่ต้องหมุน เรียบร้อยครับ แก้เรียบร้อยครับ จานหน้าคด เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ ก็คันนี้เข้ามานะครับ เป็น เอ บี เอส เสียนะครับ เบื้องต้นเช็คระบบไฟนะครับ ฟิวส์ขาดสองตัวนะครับ ฟิวส์ที่เกี่ยวข้องกับระบบ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็จาน เอ บี เอส หน้าคดนะครับ มันจึงจับสัญญาณไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คแล้วนะครับ กล่องไม่อ่านนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการยกเลิก เอ บี เอส แล้วก็ย้ายเซ็นเซอร์นะครับ จากที่จานหน้าคดนะครับ ไม่สามารถจับสัญญาณได้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนจานนะครับ เราก็ย้ายมาจับเซ็นเซอร์หลังนะครับ อ่า อันนี้ เอ บี เอส โค้ด สี่สอง ก็หายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนที่ไป test นะครับ ก็รถมีอาการชุดข้างสั่นนะครับ เวลาออกตัวกระตุกนะครับ อันนี้เดี๋ยวแจ้งลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เรื่อง เอ บี เอส ไฟโชว์รอบเครื่องวูบนะครับ ไมล์ไม่ขึ้นนะครับ เราแก้เรียบร้อยครับ อ่า แก้เรียบร้อยนะครับ ก็ส่งงานได้ครับ เพิ่มเติมไฟหรี่หนึ่งคู่นะครับ ของเดิมลูกค้าบอกไฟหรี่ขาดข้างหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ให้เลยนะครับ จะได้ไม่ร้อนนะครับ ส่งงานได้ครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
เอส แซด Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ